สวัสดีมิตรรักแฟนเกม onmyoji ทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้เรามีนัดกันนะกับตัวละครตัวใหม่นะผมที่อยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะผมนะกับตัวละครที่มีชื่อว่าสึซึฮิโกะ ฮิเมะนะครับผมนะชื่อค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะครับวันนี้อ่าก็เป็นตัวละครมาใหม่นะผมในอ่าในเดือนนี้นะครับเพราะว่าเกม onmyoji นี่เหมือนจะมีตัวละครใหม่เข้ามาทุกเดือนเลยนะครับ เล่นเล่นไม่ค่อยจะทันและอันนี้เออ โอเค passive ของตัวละครตัวนี้นะผมเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับผม เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะได้โล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดูดเลือดเวทมนต์มาด้วยนะครับนานสองวิอ๋อก็เป็นเหมือนอ่าเขาเรียกไงนะ passive กันตายใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของ skill หนึ่งกันบ้างนะผมเหมือน skill หนึ่งจะเก็บชาร์จได้สามชาร์จนะครับผมอันนี้นะฮะอ่าถ้าเรากดใช้ไปปุ๊บก็จะเป็นวงอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการ delay ระเบิดนิดนึงนะครับผมอ่าก็ใช้ต่อเนื่องได้ ตามนี้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็เหมือนว่าทุกครั้งที่เราใช้อ่ะข้างล่างหลอด mana ครับผมจะมีเอ่อเขาเรียกนะเป็นลูกไฟขึ้นนะครับ skill สองมันจะเป็น skill กันตายนะครับผมนะก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีนะผมมันจะเป็นอมตะก็ประมาณซอนย่าตัวทองประมาณนั้นนะครับอ่ะกด อ๋อพอเรากดใช้ไปปุ๊บเราก็จะได้ลูกไฟมาอีกสามลูกนะครับผมนะซึ่งอ่าถ้า combo กับ skill หนึ่งนะครับกด skill หนึ่งครั้งแรกจะได้ลูกไฟมาหนึ่งลูกนะครับกดครั้งที่สองก็จะได้ลูกไฟมาสองลูกนะครับผมกดครั้งที่สามปุ๊บก็จะได้ลูกไฟมาสามลูกนะฮะพอกด skill สอง combo เข้าไปอีกก็จะได้ลูกไฟมาหกลูกพอดีนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะส่วน skill สามนะครับผมนะก็จะเป็น skill slow นะครับผม slow ศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายด้วยนะครับในแนวตรงนะฮะประมาณนี้ส่วน skill ulti จะเป็น skill ชาร์จใช่ไหมอ่าแต่เดินได้นะอันนี้ อ๋อก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ ulti นะครับผมแล้วก็ในระหว่างที่รำก็จะสร้างความเสียหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็จะจบด้วยการระเบิดนะครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของ skill ของตัวละครที่มีชื่อว่าสึซึฮิโกะ ฮิเมะนะครับผมนะโอเคเนื่องจากมันเป็นตัวละครตัวใหม่นะผมเดี๋ยวเราจะไปกดในโหมดทั่วไปกันละกันนะครับ
A few
โอเคเมื่อกี้ไปกดเล่นมาแล้วฮะคือกระตุกฮะอันนี้เออผมลืมจากรอบที่แล้วเลยฮะตอนเล่นน้องระเบิดคือกระตุกยับมาก <laughs> เออโทรศัพท์ผมแม่งไม่อันนี้แล้วว่าคือถ้าไปพูดตามตรงแล้วอะให้พูดตามจริงแล้วคือแบบตอนเล่นปกติอะฮะคือมันไม่มีกระตุกอย่างนี้เลยนะเออแต่พอเราอัดอะคือเราอัดปุ๊บคือแบบมันกระตุกอะรอบนี้ผมก็เลยเออลดคุณภาพภาพทุกอย่างเลย <laughs> ตอนนี้ตั้งเป็นต่ำทุกอย่างแล้วนะอันเนี้ยเออผมไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหน part นี้ภาพอาจจะไม่สวยหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะผมนะแล้วก็น่าจะ part ต่อๆไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเออเล่นแล้วมัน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 ลื่นอะนะมันลื่นเออเพราะว่าถ้าเล่นแล้วกระตุกอย่างนี้ต่อไปคือแบบว่า <laughs> นะคนเล่นก็จะเสียอารมณ์ด้วยแล้วคนดูก็จะรู้สึกเสียอารมณ์ด้วยนะครับอันนี้คือแบบมัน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 ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอันนี้อ่ะ อืมคงต้องยอมแล้วล่ะฮะอันนี้เพราะว่านะไอตัวนี้มันหลุดแล้วมันไม่เล่นแล้วฮะอันนี้ผมขอ report เลยนะ report แบบให้เห็นเลยนะอันเนี้ยขอโทษหนักเลยได้ไหมขอแบบสามกระทงเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> เออเพราะว่าเขาตั้งใจแบบจริงๆอ่ะอ่ะเอาก่อกวนไปก่อนเลยอ่ะวางสายหลบหนีนี่ก็ใช่อ่ะเพราะว่าตั้งใจ เอ เอฟ เค นะครับตั้งใจแจกก็ถือว่าตั้งนะตั้งไหมอันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะศูนย์สามแต่ก็นะซาซุโนโอคือยังยอมรับได้ไงศูนย์สามเพราะว่าเขาก็ตั้งใจเล่นแล้วเขาไม่ได้โยนนะฮะคืออยากให้สี่กระทงมากเลยจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> เออแต่ว่าแบบนะมันยัดข้อหาได้สูงสุดสามกระทงอะเซียเนี้ยมันทำให้สังคมเกมไม่ดีไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเออนิสัยคนปัจจุบันสมัยนี้เขาก็พิมพ์ easy กันจบเกมก็ค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้ <laughs> ยังเจอคนแบบนี้เข้าไปอีกเออมันทำให้แบบเกมมันมันมันแย่มันดูกลายเป็นแบบว่าเกมมันกลายเป็นสื่อที่แบบแย่ไปเลยอ่ะซึ่งผมไม่อยากให้เกมมันเป็นอย่างนั้นไงเออหวังว่าตานี้คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะบอกก่อนเลยนะขอนะอันนี้ขอนะ <laughs> ทำไมแย่งอะไรไม่เคยทันเลยวะงั้นเราไป top แล้วกันเอออ่ะแต่ผมเชื่อว่ะเชื่อในตัวเพื่อนๆทุกคนนะฮะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยฝากด้วยนะเพื่อนๆหมู่เฮา <laughs> แล้วเจออีตันโมเมงซ้ำไงเดี๋ยวฝั่งนู้นก็ตัวเวทสองตัวเหรอใครจะมาบนกับเราวะโมมิจิเหรอหรือชิรานุอิวะเย่แล้วก็มาสี่คนเลยฝั่งนู้นน่ะเขาต้องสามัคคีกันเป็นแน่แท้โอ้โหแล้วป่าแม่งเจอตัวซ้ำครับผมอันนี้ตึงแน่ๆอีตันโมเมงนี่ก็อย่างที่พูดไปนะถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเล่นพิ้วนี่คือแบบมันเฟี้ยวฟ้าวจัดเลยนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งเรากับฝั่งนู้นใครเฟี้ยวกว่ากันต้องมารอดูกันใน map นี้แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยมาแล้วเว้ยผมว่าชิรานุอิน่าจะอยู่กลางนั่นแหละเออแล้วก็เราก็เจอโมมิจิเหรออันนี้เพราะว่าตัวละครตัวนี้ถึงจะเป็นตัวเวทนะแต่ว่ามันก็เป็นตัวละครที่แบบว่าจะต้องเอาหน้าเข้าไปทิ่มฝั่งตรงข้ามเหมือนกันต้องเอาหน้าไปถ่ายเขานะถึงจะสร้าง damage ได้นี่ตั้งใจลาคีไปห้านี้ต่อคีไปเฮ้ยมาแล้วโมมิจิจริงด้วยเฮ้ยเรายังจะโดนเดี๋ยวผมอยู่ในป่าแล้วมันไม่ควรจะเห็น vision ดิวะโอ้โหแล้วมันชิ่งเข้ามาโดนได้ยังไงวะฮะแม่งเอ้ยเดี๋ยวมึงขี้โกงปะเนี่ยมึง hack map หรอยังไง hack map หรอ hack map หรอ hack map หรอฮะโอ้โหยิบหายแล้วผมเสียเปรียบผมเสียเปรียบ creep มันลุมตีผมแม่งเลย <laughs> โอ้โหทุกอย่างแม่งเต็มใจให้มันหมดเลยอย่าลืมนะฮะป่าเป็นอีตันนะฮะนี้ถ้าเราพลาดพลั้งเราจะเสียได้อันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ประมาทท่านี้เราไม่ประมาทไม่ประมาทท่องไว้ไม่ประมาทแต่หิวมากตอนนี้บอกเลยโอ้โหแล้วมันชิ่งมาโดนกูก่อนเลยเนี่ยไอ้ไอ้พยันหานี่แม่งเดี๋ยวไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโมโหแล้ว <laughs> นี่แน่เราก็มี skill ระยะไกลอะแต่เบามากแค่นั้นแหละ <laughs> ไฟน้ำแข็งไงโทโดโรกิอันนี้รู้จักเปล่า <laughs> รู้จักเปล่าเดี๋ยวกูก็ smash เขาให้หรอกเดี๋ยว skill ใส่ creep มาใช่ไหม skill ใส่ creep มาใช่ไหมนานหมดหมดหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมอันนี้หมดแล้วใช่ไหม skill อะหมดแล้วใช่อะเปล่า โมเมจินี่ก็ทิ้งระยะห่างกับเราดีเหมือนกันนะฮะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเลนเราหาย เลนเราหายอันนี้ เฮ้ยแต่จะว่าไปสกอร์นี่เพิ่งหนึ่งหนึ่งนะเนี่ยสี่นาทีแล้วยังเพิ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะการตายแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เหลือเชื่อเฮ้ยแต่เลนล่างได้ว่ะเฮ้ยอีตันอยู่ล่างอีตันอยู่ล่าง เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกหาเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่จริงอย่านะ ยังไง ulti เป้า ulti เป้า ulti เป้าหิวเป้าหิวเป้าต้อง ulti แล้วต้อง ulti แล้วต้อง ulti แล้ว ulti แล้วต้อง เฮ้ยอย่า ยังไงยังไงเฮ้อเฮ้อเรียบร้อยตามแผนที่วางไว้ทุกอย่างเป็นไงไม่ได้ฆ่าเราหรอกไม่ได้แอมเราแล้วตายแทนยังไงเราโอ้โหรู้สึกเจ็บใจไหมเนี้ยกูเจ็บใจกว่านะเนี่ยจริงๆแล้วโดนกดเนี่ย <laughs> แล้วประเด็นคือไม่ได้ assist ด้วยเมื่อกี้แค่หนีตายก็เทียบชิบหายแล้วโอ้โหเลนล่างเป็นยังไงบ้างวะเหมือนเลนล่างจะอยู่ได้นะเนี้ย เว้ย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 ไทชาคุเทนอีตันมาอีตังมาอีตันโมเมงมาอันนี้ เรากำลังไปช่วยช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้นะอันเนี้ย เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหเราได้ค่าเขาเรียกว่ามา last shot ได้แต่แบบทันทันท่วงที ถึงกับลิ้นพันเลยแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวลองนำเดี๋ยวผมอัพเป็น skill สองแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเหมือนมันจะได้เขาเรียกไงนะได้ลูกไฟนะฮะแล้วก็เขาเรียกไงนะมันกันตายได้ด้วยอาจจะลด cooldown ในการใช้ skill ขึ้นด้วยนะฮะนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงโมมิจิรู้สึกโกรธแค้นเราใช่ไหมเมื่อกี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันรอดจากการโจมตีของฉันไปได้ยังไงกันเมื่อกี้ฉันปล่อยทั้ง skill หนึ่งและ ulti เลยนะบ้าจริงเชียวทั้งทั้งที่ฉันกดมันอยู่แท้ๆเมื่อกี้ป่าฝั่งนู้นเป็นยังไงวะเฮ้ยป่าฝั่งนู้นศูนย์สองนะฮะป่าฝั่งเราเฮ้ยป่าฝั่งเราเฟี้ยวฟ้าวกว่าอันนี้บอกก่อนเลย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเอาอันนี้อยู่นี่ว่าเพื่อนเอา object อยู่นะฮะอันนี้ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนอันนี้ นี่แน่สวยเพื่อนเก็บเลยเก็บเลยเราขอฝากผลงานด้วยนะอันเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ย เย่แล้วเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ก่อนประเดี๋ยวก่อนอันนี้ ประเดี๋ยวก่อนประเดี๋ยวก่อนครับ ไม่คุ้มเลยขอโทษขอโทษครับ ขอโทษโอ้โห เฮ้ยป่ามันก็ช่ำนี่ว่าดึงไม่พักเลยชิบหายเดินไม่ออกโดนอีตันโมเมงแม่งจ้วงยับเลยว่ะผมคิดว่าน่าจะสู้ได้สักหน่อยนึงตัวนี้มันแรงจริงปะเนี่ยทำไมนะทำไมผมรู้สึกว่าผมผมฆ่าใครไม่ได้เลยวะ <laughs> อ่ะตามสูตรเดิมฮะคิวไม่มุ่งเน้นดันบ้านฮะนี้ดันป้อมแล้วไม่สนใจแล้วอันเนี้ย ใครจะเป็นตายแล้วดียังไงก็ช่าง เฮ้ยเดี๋ยวน้องโมโมเฮ้ยอย่าอย่านะมึงอย่าทำอะไรเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มเริ่มกระตุกเริ่มกระตุกอันนี้เริ่มกระตุก เฮ้ยผมโดนอะไรนะผมโดนอะไรนะแป๊บนึงนะ เอาหิวเราหิวเราเรามีแข็งนะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้เหลือเชื่อเหลือเชื่ออันนี้เหลือเชื่อ โอ้ยอีตังอีตังมาอีตันมา โอ้ยโอ้ยตายตาย ตายหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราแค่สู้กับ creep passive ก็ขึ้นเหรอนี่โอ้โหเราเสีย passive ฟรีๆเลยไหมเนี่ย passive มันต้องเท่าไหร่อ่ะ passive มันต้องสองนาทีโอ้โหแม่งแค่ <laughs> แค่สู้กับ creep เมื่อกี้ เดี๋ยวชิรานุอิอยู่บนว่ะ เราสู้ได้ป่ะวะ เอ้ยเรียบร้อยเอ้ยสู้ได้เหลือเชื่อเราสู้ชิรานุอิได้อันนี้ แต่ว่าชิบหายแล้วเลนล่าง เลนล่างเดี๋ยวก่อนนะเขานัวกันเลนล่างนี่หว่า โอ้โหชิบหายแล้วผมดันขึ้นไหมเนี่ย ผมดันไม่ขึ้นแน่เลยวะโอ้ยตันมา เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนอะน้องมาจากไหนอะน้องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรีรีเลือดขึ้นเยอะจังวะ <laughs> เดี๋ยว เลือดขึ้นทำไมเยอะจังเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะน่า combo แบบคมๆเฮ้ยอย่า โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหอีตันมันเอาเรื่องจัดแป๊บนึงนะของจริงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยกระตุกอย่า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 กระตุกอย่างงี้อย่ากระตุก อะไรอะไรไม่ได้แดกไม่ได้แดก เดี๋ยวหมดหมดหมดขอโทษ โอ้โห damage ไม่ค่อยจะเข้ามาเลยอะ ตายปะวะ ตายปะเอ้ยตายสวยติดเผาตายโอ้โหนึกว่าจะไม่ตายเมื่อกี้กระตุกด้วย เออตายสองน่าจะเอานะอันเนี้ยต้องรวมต้องรวมเพื่อนรวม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  เฮ้ยฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม สวย ฆ่ามัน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 เออ ฆ่ามัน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 ยังเกิดได้มันยังเกิดได้มันยังเกิดได้เออ เอ้ยเอ้ยสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเพื่อน มามามาเอาโอรุจิก็ได้อันนี้ จะได้ดันขึ้นง่ายๆฮะเมื่อกี้ตึงเลยโอ้โหตานี้ผมว่าตึงแน่นอนเลยว่ะไม่ค่อยได้พูดแน่ เดี๋ยวก่อนนะ item ชิ้นต่อไปผมออกเป็นอะไรเนี่ยซอนย่าเหรออันนี้คืออะไรวะต้านทานน่าจะเป็นล่มกันเวทไหมเดี๋ยวก่อนนะอีตันโมเมงมันเป็นเวทเออเนี่ยพอดีเลย เว้ยเดี๋ยวเดินไม่ขึ้นเดินไม่ออกเดินไม่ออก โอเคได้อยู่ป่ะ โอ้โหเดี๋ยวผมกด skill สองไม่ทันเหรอเมื่อกี้ตายกี่ตัวว่าฝั่งนู้นน่ะตายสองตัว เฮ้ยเพื่อนคินาระถอยเขากำลังไปหาแล้ว เฮ้ยจับจับได้สวยน้องวานอุ้ยน้องวานทำจังหวะดีมากอันนี้สวยมากสวยมาก เฮ้ยเรียบร้อยตาย เฮ้ยเยี่ยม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  เรียบร้อยน่าจะ จี จี แล้วมั้งอันเนี้ยเดี๋ยวเข้าเข้าลึกไปเปล่า <laughs> โอ้โหเข้าสุดเลยแบบโคตรหิว อ่าไม่เป็นไรไม่ว่ากันเดี๋ยวตานี้ผมไม่ค่อยได้พูดเลยว่ะเฮ้ยก็ไม่แย่นะอันนี้เออ จี จี ฮะตานี้ จี จี ครับผมนะมาผมก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวละครอ่าซูซูโกะซูชื่อชื่อนี้วะ <laughs> สึซึฮิโกะ ฮิเมะนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนละกันนะครับผมนะว่าตัวละครตัวนี้จะมี skin อะไรบ้างนะครับผมนะนี่ก็เป็น skin ร่างแรกเขานะครับอันนี้ก็เป็น skin ร่างย้อมสีนะครับ
私は自分の感情に縛られてきた。
เฮ้ยผมชอบโทนสีนี้ว่ะเออเป็นสีขาวตัดฟ้านะครับอันนี้เออปกติผมชอบสีฟ้าอยู่แล้วด้วยไง อันนี้ก็เป็น skin ร่าง
私は
อีโวนะครับ
自分の感情に縛られてきた。
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้างนะครับผมจิ้มหัวกันเลย
鈴を一度振り、右へ。もう一度振って、次は。褒められた行いではないな。離れろ。この舞、神楽よりも力強くて、洒落てるだろ。
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ เอ็ม วี พี นะผมเขาจะโชว์ท่าทางไงมาดูกัน โอ้สวยเลยนะเนี่ยวิทำเล่นไปสวยมากเลยฮะเฮ้ยทำไมประวัติเป็นจีนอีกแล้วเดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าบอกนะแม่งเหมือนรอบอาชูล่าอีกแล้วอะ ไม่เอานะ
自分の感情に縛られて。
อ๋อแล้วไปแม่งใจหายหมดเลยโอ้โหแต่ที่ใจหายกว่าคือยาวมากเลยประวัติเนี่ยเฮ้ย มันโอ้โหยาวไปยาว <laughs> วิยาวเงี้ย โอเคทำไงได้ยังไงก็ต้องอ่านฮะอันนี้เห็นใจไหมเห็นใจไหม บีบน้ำตาแล้วนะอันเนี้ย โอเคผมไปอ่านมาแล้วประวัติซึ่งผมไม่น่าจะตัดมาลงนะครับเพราะว่ามันยาวนะครับแล้วมันยืดแล้วก็ประเด็นคือมันแยกตัวละครยากนะครับเดี๋ยวก็ผมเดี๋ยวก็ฉันนะครับอันนี้เออคือแบบเออมันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับผมอ่านไปผมก็ผมอ่านไปผมก็มึนๆก็เมื่อกี้ก็เพิ่งไป search ดูมานะครับว่าตัวละครตัวนี้เหมือนจะมีเอ่อเหมือนเป็นวิดีโอ ซี จี Story ของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่า ก็น่าจะไม่ได้มีเนื้อหาที่แบบว่าเท่ากับในประวัติเออแต่ก็น่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในวิดีโอนะเออก็ลองไปดูเอาละกันนะครับอันนี้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมอ่านประวัติอะคือบางทีเขาก็แปลแบบแปลกๆนะครับเออแล้วผมบางทีผมก็ต้องมาเรียบเรียงใหม่นะครับซึ่งมันเยอะนะครับแล้วมันก็ยุ่งยากนะครับเออตัดสินใจแล้วว่าตัดออกแล้วกันนะครับในส่วนของอ่านประวัติของรอบนี้นะครับเพราะว่านั่นแหละจะเรียกว่าไม่รู้เรื่องได้ไหมแต่ว่ามันก็แบบ ออกแนวแปลกๆอ่ะมันจับใจความข้อมูลอะไรแบบไม่ค่อยได้นะครับถ้าผมอ่านไปด้วยแล้วแบบเอามาจริงๆนี่คือแบบต่อให้คุณผู้ชมฟังเป็นพอดแคสต์เฉยๆแต่ก็น่าจะแบบเขาเรียกไงนะน่าจะนึกภาพตามไม่ออกกันอะเออประมาณนั้นอะเพราะว่าการเล่าเรื่องหรือว่าการอะไรให้ฟังอ่ะอ่าคนฟังเขาจะต้องนึกภาพนึกอะไรออกด้วยใช่ไหมเออเหมือนเราอ่านนิยายอะไรเงี้ยน่ะเราจะได้จินตนาการหรือว่าเรียบเรียงหรือว่าเอ่อนึกภาพนึกอะไรออกใช่ไหมแต่ในอันนี้ที่ผมอ่านอ่ะผมอ่านไปด้วยผมนึกภาพอะไรยังไม่ค่อยออกเลยนะใครที่งงๆอยากจะรู้ก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับอันนี้เออเพราะว่าแบบนะผมอ่านไปผมก็เรียบเรียงไม่ค่อยถูกนะครับโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะผมนะสึซึฮิโกะฮิเมะนะครับผมนะฮะโอเคครับผมในส่วนของ part หน้านะผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครที่เพื่อนๆ request กันมาต่อละกันนะครับนะเพราะว่าตัวนี้ต้องรัดคิวหน่อยเพราะว่าเป็นตัวละครมาใหม่นะครับโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม